น้องไพลิน น้องไพลินลูกสาวช้างอุดรค่ะตอนนี้ ใหญ่มากคุณยังเห็นแต่อยู่ในคลิปอยู่ในโลกโซเชียลที่กำลังดังอยู่ที่คุณไอริน นะคะถ่ายรูป ให้พี่น้องเราดูพอเห็นตัวจริงไม่อยากบอกเลยใหญ่มากค่ะ ดูสังเกตดูหน้าดูกระบาลเขา กระบาล 2 คืบ <laughs> หน้าตาเหมือนพ่อเป๊ะเลย สำเนาถูกต้อง เป็นสาวน้อยเกณฑ์ใหม่ที่ทั้งใหญ่ทั้งงามในตัวเดียวกันค่ะตอนนี้ เห็นตัวจริงแล้วอลังการมากค่ะ โอ้สวยค่ะ ไหนคะ ลูกสาวนครหลวง โอ้โห อายุเท่าไหร่แล้วคะนี่2 ปีเหมือนกันค่ะ ลูกของพ่อนครหลวง
ขออะไรอ่ะ
ใหญ่มาก
ขอ ขอ ขอเป็น ขอไม่ไหม ขอไม่ขอไม่ ขอไม่
บริหารจัดการคอกดีมากค่ะสะอาดสะอาด สะอาดมากเลย มารอบนี้คือน้องๆแต่ละตัวนะคะ คือ เอาง่ายๆคือช้างไหม
ตอนนั้นตอนเล็ก
<laughs> ใช่ค่ะ ตอนแรกๆเลยที่เพิ่งเอาพี่บัวขาวมา ค่ะแรกๆเลย
นั่นเด็กๆ
ค่ะ
โตมาแล้ว
ตอนนี้พี่บัวขาวก็มีคอกส่วนตัวละ มาตอนนั้นพี่บัวขาวยังอยู่คอกรวมกับสาวๆอยู่เลย
สาว
ตรงกลางนี้แม่อะไรคะ
ทางแม่เหมย
แม่เหมย
ท้องบ้างสยาม
อ๋อ ตอนนี้ท้องก้องสยามอยู่แล้ว
แม่เหมยเป็นลูกใบหยก
ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าใบหยก
ลูกใบหยกแม่
นะคะ เป็นลูกของใบหยก แม่ก็คือเป็นแม่ของสายปานสุรินทร์นะคะ
แม่เขาเป็น ลูกปางกุเล
ค่ะ แม่เขาเป็นลูกปานสุรินทร์นี่ก็เลยเป็นหลาน
อันนี้ได้พ่อ
ยาวมากเลย
มา
ยาวสวย ตอนนี้ท้องก้องสยามอยู่เลย แม่พันธุ์มีแต่เด็ดๆแล้วค่ะ ตอนนี้ คอกใหญ่ คอกเนี่ยประมาณ4 คูณ 4 คูณ 6ได้ค่ะ ถือว่าโอเคเลยขนาดคอก พี่บัวขาวมารอบนี้นะคะ อ่างใหญ่
ใหญ่อ้วนขึ้น
ใหญ่
เป็นหนุ่มมากขึ้น
ดูสิคะ อ่างใหญ่ ยาว
ครับ
<laughs> กระดานเขาใหญ่ใหญ่ มันดูข้างหน้าเขา อัตลักษณ์ชัดเจนมาก อัตลักษณ์ชัดเจนมาก นี่คือพี่บัวขาว มาแบบไม่ได้เป็นทางการค่ะ แอบมาเยี่ยมค่ะ ควีนแอบมาเยี่ยม <laughs> อันที่จริงไม่ได้แอบมาเยี่ยมหรอกค่ะ เดี๋ยวจะว่าโกหก เอาถั่วเหลืองนะคะ เอาถั่วเหลืองบดมาให้คุณไอรินค่ะวันนี้ นะคะ น้องคุณภาพแบบนี้ต้องใช้อาหารคุณภาพถั่วเหลืองเสริมเข้าไป นะคะ ถั่วเหลืองของเรามันช่วย
อยากให้แก เอาตัวนั้นแหละแต่ว่า แก ขายยังไงไม่รู้แม่กับพ่อไปด้วย ถ้าแม่อยู่แกว่าถ้าแม่อยู่แม่ไม่ให้ขายไม่ชอบ แม่แก
ต้องเลี้ยงไซส์นี้แล้วยุคนี้
ค่ะยุคนี้ต้องไซส์นี้แล้วค่ะ
ไม่ต้องเยอะค่ะเลี้ยงสัก
เลี้ยงน้อย
3-4ไม่เกินนี้ค่ะเลี้ยงน้อยๆแต่เลี้ยงคุณภาพเราเลี้ยง
ๆค่ะ เลี้ยงคุณภาพใหญ่ๆไปเลย
ใช่ใหญ่แต่ก็ต้องจ่ายลูกด้วย
ค่ะ
อืม
แม่ต้องจ่ายลูกเด็กด้วย
อืม
ถ้าเราใหญ่ใหญ่แต่ตัวออกมาตัวเล็กก็เปล่าประโยชน์
ค่ะถูกต้อง
ทีนี้พันธุกรรมต้องสำคัญ
ค่ะ
ใหญ่ด้วยเราดูต้องดูพี่น้องไปอีกพี่น้องถ้าพี่น้องใหญ่
เลยเนี่ย
ใหญ่แน่ คือมันแต่ถ้าแบบดูแล้วไม่รู้ว่าเขาจะให้ลูกไปทางไหน
<laughs>
อื
ใช่ค่ะ
เนาะ
ม
ไม่รู้ว่าจะให้ลูกไปทางหาตัวเองก็ใหญ่หาแม่หาพ่อก็เล็ก แล้วพวกนี้เขาจะใหญ่หมด
ค่ะ สวย ตอนนี้อยู่คอกเรามีแบ่งให้พี่ให้น้องเขาไหมคะเราไหม
มีนะไปดูเด็กๆข้างบน
ถ้างั้นเราไปดูเด็กๆค่ะ
<laughs>
<laughs> กล้องสวยคุณ
สวย
คลิปแรกเลยนะนี่
<laughs> คนถ่ายก็สวย
<laughs> คนถ่ายก็สวย คุณไอรินน่ะสวยอยู่แล้ว
อันนี้
ไอดอลของเราค่ะอันนี้
เป็นแม่ไม่สูง
เน็ตไอดอลนะคะนี่คุณไอริน
นี่เปิดแบงค์แค่ตัวเดียวนะไอ้ตัวเดียว
ไหน
นี่
โคมนี้ใช่ไหมคะที่เปิดแบ่ง
ใช่ มีลูกแล้วก็ติดท้องแล้วก็แม่เปิดไว้390,000
อืม ตัวนี้เปิดไว้390,000คุณไอรินแนะนำหน่อยค่ะว่าแม่ เข้าท้องตัวไหนอยู่แล้วลูกเขาเป็นลูกใคร
ผสม ผสมอัศวินอยู่ค่ะแต่ว่ารอตรวจ
ผสมอัศวินอยู่รอตัวท้องเนาะ
ค่ะใช่อันนี้ก็จะเป็นหลานบัวขาวเป็นลูกของก้องเจริญ
ค่ะ เป็นลูกก้องเจริญหลานบัวขาว
ค่ะ
ตัวแม่หรือตัวผู้ตัวแม่หรือตัวลูก
ตัวผู้
ตัวผู้นี่เป็นตัวลูกใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือแบ่งคือได้3ตัว 390,000แต่ว่าแม่สูง140เองนะมีแค่ชุดนี้ค่ะแล้วก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ อืม โอ้ค่ะมีแค่ชุดนี้นะคะที่ไอรินฟาร์มใครที่อยากได้นะคะเมื่อวานนี้ก็โทรหาคุณอิงสนใจอยากได้หนึ่งโคมต้องมาดูที่คอกคุณไอรินนะคะไอรินฟาร์ม ตำบลนามนอำเภอนามนนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็เข้าที่ไอรินฟาร์มควายงาม Facebook นะคะเพื่อนจะลง location ไว้ให้อยู่ นี่คือโคมหนึ่งค่ะที่เพื่อนเปิดแบ่ง ส่วนตัวนี้คือเด็ดๆ
อันนี้เป็นแม่บนอันนี้ลูกบัวขาว
อ๋อ
3 เดือน
นี่ไงผลงานของพี่บัวขาว
สาวน้อย
เป็นสาวน้อยด้วย
สาวน้อยเร็วๆเป็นตัวผู้
ใช่ไหมคะ ตัวผู้ด้วย <laughs> โอ้แม่พันธุ์ไหม โอ้แม่พันธุ์มีตัวเด็ดๆนี่คือลักษณะของแม่พันธุ์ที่ส่งลูกแม่พันธุ์ให้ลูกเพราะว่าท้องก็คือเขาอ่างใหญ่ยาวลึกค่ะตัวนี้อกมะพร้าวกว้างมากและที่สำคัญดูหน้าค่ะถ้าจะเกิดจะเลือกแม่พันธุ์นี่ดูหน้าผากไว้ก่อนเลยตาสวยตาใหญ่ หน้าผากใหญ่ๆกว้างๆและวงเขาต้องวงพระจันทร์แบบนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นลูกบัวขาว อันนี้ยังไม่มีเจ้าของ
ยังไม่มีเจ้าของนะคะ
ยังไม่มี
ใครที่สนใจมาดูขอจองเพื่อนได้นะคะส่วนแม่พันธุ์อยากได้กับเพื่อนต้องมาคุยกับเพื่อนนะคะ <laughs> มาขอคุยกับเพื่อนที่คอก
นี่ใหญ่ อันนี้ใหญ่
<laughs> ใหญ่มาก
อันนี้ลูกสาวบัวขาว
อ๋อตัวนี้ลูกสาว
ลูกสาวแล้วก็หลานบัวขาว ลูกเงินดี อันนี้ลูกมอง
ตัวนี้ลูกเงินดีใช่ไหมคะ
ใช่แต่มีคนจองแล้วขายไปแล้ว 2 ล้าน
อ๋อ นั่น ตัวนี้นะคะ2 กิโลนะคะนี่ตัวเล็กเนี่ย
2 ล้านขายไปแล้ว
2 ล้านนะคะ
ได้มันยืนก่อน
ตัวเล็กนี่2 ล้านนะคะ
ขายแล้ว
มีเจ้าของแล้วด้วยนะคะลูกสาวเจ้าเงินดีค่ะ เนี่ย เลี้ยงควายงาม เลี้ยงควายใหญ่ควายงามขายง่ายได้ราคาจริงๆนะคะ
วันนี้ลูก
ตอนนี้อายุกี่เดือนคะ
4 เดือน
อายุ4 เดือน
ลุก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 
แน่นอนมากเลยนะคะดูเอามาดูควายน้อยราคา2 ล้านเพื่อนแบ่งปันกันไปแล้วค่ะ รอแค่จับตอนที่เขาออกนมและสนสายสะพายเนาะ นะคะเดี๋ยวเรารอฝั่งข่าวกันนะคะว่าย้ายค่ายไปที่ไหน
ซิริมาฟาร์ม
สิริมาฟาร์มโอ้โหยินดีด้วยค่ะ <laughs> สิริมาฟาร์มควายงามค่ะ
ลุก
ลุกแล้วดึงเขาเรียกดึงขนตรงกลางหลังเขาขึ้นก็ได้ค่ะดึงนิดนึงยึบยึบยึบดึงขึ้นดึงขึ้นยึบยึบยึบ
ไม่ได้ผลค่ะ
ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผล
ลูกสาวแม่หน่อยเร็วให้เร็วขึ้นแล้ว โอ้โหกี่เดือนนะคะนี่
4 เดือน
4 เดือนค่ะเกือบ ถึงหน้าอกคุณไอรินแล้วค่ะ ก็สมราคา2 ล้านนะคะพี่น้อง ดูไว้เลยค่ะนี่คือของจริงนะคะมีคือเขาซื้อเขาแบ่งปันกันจริงๆนะคะหลายคนบอกว่าเราสร้างกระแสก็ เราก็ไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อเนาะคุณไอรินเนาะ
ไม่สร้างค่ะเพราะสร้างแล้วมันไม่ได้ตังค์
ใช่ค่ะเพราะว่าสร้างมันไม่ได้ตังค่ะพี่น้องค่ะนี่คือความจริงนะคะถ้าอยากรู้ต้องเข้าสู่วงการควายงามค่ะ
ต้องขายจริงขายแล้วแต่จะขาย200,000 300,000ก็เป็นเงิน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
2 ล้านมันเป็นราคาจริง
<laughs>
เพราะจริงๆเราไม่ขาย
ใช่ค่ะ
เราเก็บไปเลี้ยงดีกว่า
เก็บไปเลี้ยงดีกว่าเพราะว่าควายมันใหญ่ดูพันธุกรรมเขาสิคะทั้งยาว
ดูดิ
ยาวขาใหญ่ดูสิเอาโอ้โห
ยาวมาก
โอ้โห
โอ้ยทำไมมันใหญ่จังเลยอะพี่ เพิ่งเห็นมันใหญ่
ตัวนี้สวยตัวนี้ใหญ่ขาใหญ่จริง โอ้ อันนี้นะคะก็คือตัวนี้มีเจ้าของแล้ว
เขาแตกด้วยนะ
เขาแตก แสดงว่าได้กระดูกมันตั้งแต่เด็กค่ะ
เขาแตกนี่เขาหมายถึงว่าควายจะใหญ่ใช่ไหม
นี่แหละเขาจะใหญ่ ค่ะควายจะใหญ่ เขาแตกควายจะใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเรารอติดตามชมนะคะ นี่คือตัวเดียวนะคะ2 ล้านแบ่งกันไปแล้วขอบคุณมากค่ะคุณไอรินนี่แหละคือของแท้
แล้วตอนนี้ ยังว่าง
ส่วนน้องตัวนั้นยังว่างนะคะตัวผู้
สาวน้อยยังว่าง
อนาคตพ่อพันธุ์นะคะ
ผ่าน
อนาคตพ่อพันธุ์ <laughs>
ตัวเบลอเลย
โอ้โห
ตัวเบลอเลย
ดูสิ อนาคตพ่อพันธุ์เหมือนกันนะคะนี่ ลูกชายของเจ้า
เงินดี
เงินดีค่ะ โอ้ ใหญ่ค่ะคุณไอรินใหญ่
ใหญ่ไหม
มันใหญ่
ใหญ่ด้วยสูงด้วยนะ
ใหญ่แล้วก็สูงค่ะใหญ่ยาวสูงเขาจะได้เหมือนพ่อเขา
ใหญ่ยาวสูง ใหญ่ คอยาว
ค่ะ เชื่องดี
นะเป็นห่วงได้ เชื่องมากเหมือนเงินดีเลย
ค่ะ ทุกวันนี้ต้องเลี้ยงไซส์นี้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง
ต้องใช้นี้ค่ะ
ค่ะต้องไซส์นี้ละ
เล็กไม่ได้
<laughs> เลี้ยงน้อยแต่คุณภาพขายแต่ละครั้งนะคะหลักล้านนะคะ ฝั่งโน้นก็มีค่ะ ฝั่งโน้นเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์คะ
ฝั่งนู้นเป็น อ๋อ แม่เบอร์ลินอยู่ฝั่งนู้น
อืม แม่ของเบอร์ลินที่
ซื้อไป
ค่ะแม่ของเบอร์ลินเนาะ
แม่อยู่ฝั่งนู้น แม่อยู่ฝั่งนู้น
โอ้ชอบบรรยากาศมากเลยค่ะ
เคยมาแล้วนี่ เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วรอบนึงค่ะแต่ยัง
แต่ยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ นานมาก3 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้ว พี่ไม่สั่นเลย
ล้อเป็นลูกเจ้าแสนลงทุน
ไหน
นี่มันกำอ้วนละ
ลูกเจ้าแสนลุงยูน
ใช่
อ๋อเขาใหญ่ๆนี่ใช่ไหมคะ
ใช่กำลังจะอ้วน
โอ้ถ้ามาจากตรงโน้นมันก็เอากระดูกมาก่อนค่ะ
ตรงนี้แหละค่ะ
<laughs>
ใกล้ใกล้แล้วค่ะ
ใช่ไหม
แสนอ่ะไม่ใช่แสน10 ล้อ10 ล้อครับ
ต้องไปฝั่งโน้น
10 ล้อ
ต้องไปฝั่งโน้น อืม โอ
ยาย้
ขา
สายนี้ก็ประมาณนี้
ค่ะสายนี้ประมาณนี้กระดูกกระเดี่ยวมาก่อน อืม โอ้มันก็ดีของมันจริงๆแล้ววะ เดินถือมันก็ไม่ขยับ
มันดีมันแพงไงคะมันเลยดี
มันแพงเนาะ โอ้
มันแพงไงมันก็เลยดีค่ะ
ใช่ มันแพง
ลองซื้อข้าวความมาทายดูสิ
<laughs> โอ้นี่ค่ะ
ทำงานเราก็ต้องใช้
ใช่ใช่
แบบนี้แหละ
มันใกล้ปิดเทอมแล้วไงถ้าปิดเทอมก็จะใกล้ได้ออกไปถ่ายอะไรเยอะแยะละช่วงนี้มัน
แล้วใช่ใช่
ยุ่งยาก
เราจะหายไปจากโซเชียลนะ
<laughs>
คนก็จะติดตามเราตรงโซเชียลนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นลูกเงิน
อันนี้คือลูกแสนลาดยาว นะคะ ลูกเจ้าแสนอ๋อเจ้าแสนลูกยุลาดยาวค่ะ
นี่ลูกเงินเงินไทย
ลูกเงินอุทัย
ลูกแม่เหมยอยู่ข้างล่าง
ลูกชายใช่ไหมคะหรืออันนี้ชายใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ไม่มีเจ้าของ
โอ้โห เสร็จไม่มีเจ้าของใช่ไหมคะตัวนี้คือเปิดเหมือนกันใช่ไหม
เปิด
เปิดใครสนใจมาดูค่ะนี่อนาคตพ่อพันธุ์คือถ้าเป็นพ่อพันธุ์ก็ต้องทำเงินได้ด้วยนี่แหละค่ะต้องมาเอาเกรดอย่างนี้เพื่อนคัดมาให้แล้ว
อันนี้แม่อยู่ข้างล่างแม่เหมย
แม่เหมยอยู่ข้างล่างเนาะแม่เหมยตัวใหญ่ๆนั่นอ๋อค่ะ
ใช่เลยเนี่ยลูกเขาเนี่ย ปีนึง
ถ้าจะลงทุนกับพ่อพันธุ์นะคะครูอิงก็อยากให้ทุกคนลงทุนแบบสมน้ำสมเนื้อไปเลยเลี้ยงมาแล้วปั๊บ เข้าสนามได้ประกวดได้ทำเงินได้ เนี่ยก็คือคอกนี้เพิ่นคัดมาเลยค่ะคัดเด็ดๆมาให้เลย เราไม่ต้องไปคัดเองไปดูเองแล้วก็เดาสถานการณ์ไม่ออกว่าจะไปได้ขนาดไหน นะคะแต่ข้อของคุณไอรินเนี่ยตอนนี้เพิ่นคัดเอาสายเลือดดีๆมาไว้ให้มาไว้แบ่งทั้งนั้นเลย แล้วแสนลาดยาวนี้คือมีเจ้าของยังคะคุณไอริน เนี่ย
ยังค่ะ
ยังเหมือนกัน1กับ2 2ตัวนี้ยังไม่มีนะคะ
ยังค่ะอยู่กับไอรินก่อนเราอยู่กับไอรินก่อน
<laughs> ใช่ไหม10 ล้ออยู่กับไอรินก่อนค่ะ แต่มาดูลูกเงินไทยค่ะ ดูแข้งขา ครูอิงถ่ายคลิปแต่ละข้อเนี่ยครูอิงก็จะไม่ได้เป็นพิธีการอะไรมากมายค่ะ มาเยี่ยมแล้วก็ถ่าย นะคะถ่ายแบบกันเองกันเองแบบ โอ้โหยาวค่ะคราวนี้อ๋อยาวยาวค่ะต้องมาทางนี้ค่ะ เจียน โอ้ยาวยาว สวย ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ1 ปี 1 เดือนเองนะคะดูสิ135นี่ใกล้แล้วค่ะตอนนี้ เอาว่าจะถึงบาคนจูงแล้ว อาสิร้อยเกือบ140ผลมั่งนี่ ใกล้แล้วค่ะ ใช่ ประมาณ135 36ถึงค่ะ โอ้โห1 ปี 1 เดือน135 36นี่คือบธรรมดาค่ะ คือเกรดนี้เลยค่ะเป็นพ่อพันธุ์ได้ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะลูกเงินอุทัย นะคะสนใจก็ติดต่อคุณไอรินได้เลยเดี๋ยวครูอิงจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ นะคะ นะคะอันนี้ชื่ออะไรนะคะ เมอร์ลินเจ้านี่ชื่ออะไรนะ เมอร์ลิน ครับ ดูเงาดูโคนหาง เข้าคอกครับ ไปเองเลย รู้จักคอกใช่ไหมคะ โอ้โคนหาง ขึ้นเองเลย เออ อยู่ที่นี่เขาฝึกไว้ให้แล้วเขาฝึกนิสัยน้องไว้ให้แล้ว ข้อดีของการซื้อน้องควายที่ออกจากฟาร์มที่ผ่านการฝึกมาแล้วก็คือเราไม่ต้องไปฝึกเองค่ะ เขารู้จักความแล้ว โห มาแล้วค่ะแม่พันธุ์ตัวนี้มาแล้วค่ะ โอ้โห ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่จูงควายได้คล่องมากเลยค่ะ ถ้าใจไม่รักจริงทำไม่ได้นะคะนี่แหละเขาเรียกผู้หญิงเลี้ยงควาย สวยมากเลยค่ะคุณไอรินสวยทั้งคนสวยทั้งควาย ไม่น่าละหลายคนชอบถ่ายรูปเพราะว่าถ่ายรูปออกมาแล้วขึ้นมากอ่ะ คนจูงควายนะทำให้ภาพมันน่ามองไหม
ตากล้องจะหนีไม่ออก
จริงๆค่ะ ขอดูทั้งข้างหน่อยสวยแม่นี้ชื่ออะไรคะนี่ แม่แสงจันทร์ใช่ไหม ยาวค่ะเนี่ยคุณ คอกนี้คือคัดแม่พันธุ์ประมาณนี้แหละค่ะต้องอ่างลึกใหญ่ยาว
แม่เบอร์ลิน
โอ้โหแม่ของเบอร์ลินใช่ไหมคะนี่อู้หางยาวมากเลย โอ้โหโหโห เขาก็สวย
ท้องป่าบัวขาว
ตอนนี้ท้องป๋าบัวอยู่เนาะค่ะ
7 เดือน
7 เดือนแล้วลุ้นค่ะลุ้นในท้อง ตอนนี้นมก็เริ่มที่จะ ตึงๆแล้วค่ะใกล้ละ7 เดือนละ นะคะใครสนใจพันธุกรรมพ่อบัวค่ะไปเองเลยนะคะนี่คือคอกนี้ไปเองเลยโหนมไหม ต้องนมอย่างนี้นะคะนี่ ควายที่ส่งลูกแล้วก็ให้นมลูกดีเลี้ยงลูกเก่งนมต้องอย่างนี้เลยเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนนมวัว แล้วเดินเข้าคอกเองด้วยนะ <laughs> ทักทาย แจ่มมากเลย
อย่าแวะอย่าแวะกินของเขา
<laughs>
ไป
เขาหิวเขาหิวเขาท้อง
โอ้ดูนมดิ
<laughs> นมเหมือนนมวัวเลย อย่างนี้แหละค่ะเลี้ยงลูกเก่ง
เบอร์เพิ่งไปได้
เดี๋ยวไอหัวกลมๆหนกๆนูนๆนี่ของใคร
ลูกไอ้นี่
ขาใหญ่ๆนี่ของใครอุ้ย
ลูกไอ้นี่
สวัสดีครับมียิ้มด้วยนะสวัสดีครับ ลูกไอ้นี่คือใครคะพ่อพันธุ์นี่
บัวขาว
อ๋อเป็นลูกชายบัวขาวอีกตัว โอ้โห
ติดเพชรอุดรเยอะ
โอ
แต่ว่าแม่
้
มันเป็นเพชรแม่มันเป็นเพชรอุดร
ใช่ไหมคะ
แล้วบัวขาวมันเป็น
เป็นหลาน
ก็เป็นหลานเพชรอุดร
เพชรสายเพชร
เพชรสายเพชรบวกกัน
โอ้ นี่คือสายเลือดเพชรอุดรนะคะ เกือบเต็มร้อยว่างั้นเถอะนะคะ ถ้าไม่ว่าเต็มร้อยนะคะ
เพราะว่าแม่มันเป็นลูกสิงโตไง
มาเป็นเต็มร้อยแม่เป็นแม่นี่คือลูกสิงโต สิงโตเป็นลูกของเพชรอุดรนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเอามาแต่ใส่ก่อนคือขุนๆแต่หางยาวปานนี่
หาแม่บัวขาว
เมื่อก่อนมันอยู่ข้ออาจารย์สุรินทร์ลูกอีวันศุกร์
โอ้ ป๊าดนี่ใครอยากได้สายเลือดเพชรอุดรนะคะ อยู่ข้อคุณไอรินเองก็เพิ่งรู้
มันให้ลูก
ใครอยากได้ตัวผู้เปิดราคานะ
เปิดด้วยใช่ไหม
400,000
400,000ค่ะตัวนี้ คือตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรนะคะ
ได้พันธุกรรมบัวขาวเลย
พันธุกรรมของเป็นลูกชายของบัวขาวนะคะ แต่ก็แม่เขานี่เป็นลูกของ สิงโต เป็นลูกสาวสิงโต สิงโตก็คือเป็นลูกของเพชรอุดร ตัวนี้นะคะ ดูไว้เลยนะคะ คือ ถ้าไม่ว่าเต็มร้อยนะคะ เพชรอุดรเต็มร้อย
เหมือนเป๊ะ
คือถอดแบบของพ่อเพชรอุดรมาเลยค่ะ
เหมือนเป๊ะ
ใช่ค่ะ หางลากดินเลยนะคะ แล้วก็หน้าบูดบูด <laughs> ตาโปโปหน้าบูดบูดคอสั้นๆ
เป๊ะเลย เหมือนเป๊ะเลย
เนาะ หน้าบูดบูดตาโตโตเขาสั้นๆคอสั้นๆค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนเป๊ะ
ท้ายกว้างๆกลมๆ แล้วก็หางยาวๆลากดิน นะคะ ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาด้วยนะคะใครอยากได้พ่อพันธุ์สายเพชรอุดรนะคะ ตัวนี้ทำเงินได้ค่ะ รับประกันเลยคือทำเงินได้ ตัวทำเงินหาเงินเลี้ยงฝูงนะคะ
เอ๊ะอยู่กับบัวขาวไม่ได้ตอนนี้บัวขาวจะชนเอา
ค่ะหวงทำใช่แล้วค่ะ ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้400,000นะคะ ลดหรือเพิ่มมาคุยกับคุณไอรินที่คอกได้เลยนะคะ เพิ่นแบ่งปันสายเลือดเพชรอุดรนะคะโอ้สวย จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องถ้าเสื้อพอผ้าหน่อยต้องจังซี่เพราะว่าอย่าง สายเลือดเพชรอุดรให้ลูกเก่งค่ะ ดูหน้าตาของพ่อเขาไว้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกเขาค่ะคราวเนี้ย สวัสดีครับ หน้าบูดบูดตาใหญ่ๆกระบาลใหญ่ๆกว้างๆ <laughs> คอสั้นๆ สันประคอคอประเค็งพี่น้องตัวนี้ ชื่ออะไรนะคะ คุณไอริน ก้องเจริญค่ะตัวนี้ เจ้าก้องเจริญเพื่อนเปิดราคาอยู่นะคะสำหรับใครสนใจพ่อพันธุ์นะคะ โทรหาคุณไอรินได้เดี๋ยวอิงขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ ไปดูลูกชายเขาค่ะ ไม่ใช่ไปดูลูกเขาตัวผู้ตัวเมีย
เดี๋ยวออกมาให้ดูค่ะ
เอ้ยหนาบูดว่าแม่นพอ <laughs> ออกมาเองด้วย
ฉลาด
เอาหูจักความ เอาดูแม่เข้าไว้นะคะนี่คือแม่เขาเบอร์เล็กนะคะแต่จะดู
อันนี้ก็มาฝากผสมด้วย
ค่ะแต่จะดูตัวเขานะคะเนี่ย
แม่เล็กมาก
แม่เล็กนะคะ
แม่ 130
แม่เล็กๆนะคะ
อันนี้มันติดคน
มาเร็วมาเร็ว แม่เล็กๆนะคะมาดูลูกของเจ้า ก้องเจริญนะคะ สายเลือดเพชรดอนมึงเนี่ยหน้าบูดบูดหัวใหญ่ๆน่ารักจังเลยไม่ได้ถ่ายเลยเขาวิ่งมาหาเลยค่ะดูสิอุ้ยน่ารักมากเลย นี่ก็คือสายเลือดของเขานะคะเจ้าก้องเจริญ ก้องเจริญเป็นสายเลือดเพชรอุดรเลยนะคะ โหเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลย น่ารักจังเลย จังสีกับเป็นตาหักแล้วเป็นตาเลี้ยงแล้วเนาะ แม่เขาเล็กนิดเดียวนะคะเอาเบิ่งเอาค่ะนี่เอานี่ล่ะสายเลือดเพชรอุดรสิหายลูกมาจังสีล่ะค่ะก็คือเงาหางใหญ่ๆนั่นเว้าเล่าแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆก็หลายคนก็บอกครูอิงอยู่ว่าเวลาออกช่อง YouTube พูดภาษาไทยหน่อยครูอิงผมฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าแฟนคลับทางภาคกลางก็มีนะคะ แต่ครูอิงชอบก็คือ ลังเทือกกลิ่นแข้งเว่าบ่ทอง <laughs> อ่ะนี่คือลูกของเขานะคะก้องเจริญนะคะ ที่เพิ่นเปิดแบ่งใครสนใจนะคะมาหา คุณไอรินที่ฟาร์มได้เลยนะคะมาต่อรองเพิ่นเอาหรือจะเพิ่มให้เพิ่นก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่อยากบอกเลยว่า คือ เด็กพอแห้ง ดูแข้งขาค่ะแข้งขาใหญ่มาก แล้วก็หน้าผากโหนกนูนมาก และที่สำคัญดูเขานะคะดอกเขาบักใหญ่เลยค่ะ ดูดิอันนี้คือน้องได้แค่เดือนเดียวนะคะ หน้าบูดบูด หัวใหญ่ๆข้อสั่นๆลำตัวดีมาก ครับผม <laughs> เชื่องมากเลยค่ะน้องชื่ออะไรคะ น้องธันวานะคะแต่แม่เขาตัวเล็กนิดเดียวแต่เขาดูสิคะ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตได้เหมือนกัน สายเลือดเพชรอุดร โอ้โห น่ารัก อย่างนี้โอ้ยจังสี่กลับไปไซบ่ได้แล้วคุณไอริน เนาะ กลับมาไปไหนก็ช่างกลับมาต้องมาหาเขาก่อนอะไรอย่างนี้ ดูสิ น่ารักมาก โอเคนะคะสำหรับวันนี้นี่ต้องขอบคุณคุณไอรินมากค่ะนะคะที่ให้คุณอิงนะคะ ถ่ายรูปลูกๆในคอกนะคะถ่ายคลิปลูกๆในคอกไปให้พี่น้องเราได้ รับชมรับฟังกันนะคะแล้วก็มีพ่อพันธุ์มีแม่พันธุ์เปิดด้วยนะคะสนใจก็มาหาคุณไอรินที่ฟาร์มได้นะคะ ข้อเพื่อนบริหารจัดการดีมากสะอาดสะอ้านแล้วก็ควายแต่ละตัวนะคะมีตัวเด็ดๆครับผม ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่กลับคอกละค่ะ ดูบริเวณค่ะ อ่ะคุณไอรินมีอะไรฝากกับพี่น้อง คนเลี้ยงควายหรือเกษตรกรที่กำลังมองหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่จะเลี้ยงควายหรือจะเริ่มเลี้ยงควายมือใหม่จะเริ่มเลี้ยงควายสักนิดนึงค่ะ
ก็ฝาก จริงๆฟาร์มไอรินราคาไม่แพงค่ะ มาดูกันก่อนค่ะ
ค่ะ
หลักแสนหลักหมื่นก็มีค่ะใช่
ก็มีจริงๆมันก็ตามเกรดเนาะคุณเนาะ
ใช่ใช่ค่ะก็มีค่ะลองแวะกันมาดูแล้วก็
ใช่ ค่ะ
ควายก็ไม่ได้ราคาตกอย่างที่หลายคนคิด
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือตามเกรด
ตามเกรดเราแบ่งปันกันตามเกรดอยู่แล้วนะคะ